สวัสดีนะคะสำหรับเรียนชั้นป .สี่ นะคะ เปิดเทอมใหม่ขึ้นเรื่องใหม่เลยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ วันนี้นะคะขึ้นเรื่องใหม่เรื่องเศษส่วนแท้เศษเกินและจำนวนคละอันนี้เรามาทบทวนกันก่อนนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ความหมายของเศษส่วนจากสิ่งเดียวนะคะเอาอย่างเช่นนะคะ กระดาษหนึ่งแผ่นแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้ระบายหนึ่งส่วน สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเอาส่วนที่แรงเงานะคะ แบ่งเป็นสองส่วน แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ตัวข้างบนอย่างเช่นตัวนี้เศษหนึ่งส่วนสองตัวข้างบนเขาเรียกว่าตัวเศษ ตัวข้างล่างเขาเรียกว่าตัวส่วนอันนี้ทบทวนนะคะเศษหนึ่งส่วนสองอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวบนเรียกว่าตัวเศษตัวล่างเรียกว่าตัวส่วนนะคะเอารูปที่สอง รูปนี้นะคะ เอาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันก็คือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดส่วนส่วนที่แรงเงาก็คือส่วนที่ระบายสีก็คือสีชมพูรูปสามเหลี่ยมกี่ชิ้นคะก็คือห้า แรงเงาไปห้าทั้งหมดแปดก็คือเศษห้าส่วนแปดรูปต่อไป แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแรงเงาไปสองส่วนก็คือเศษสองส่วนสี่นะคะอันนี้คือความหมายของเศษส่วนนี่คือทบทวนนะคะต่อไปเศษส่วนแท้อันนี้คือทบทวนเหมือนกันเศษส่วนแท้คือเป็นเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเช่นอ่าอย่างเช่นตัวนี้เศษหนึ่งส่วนสองเศษสี่ส่วนห้าเศษสามส่วนเจ็ดเศษเก้าส่วนสิบเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบและเศษเก้าส่วนยี่สิบนี่คือยกตัวอย่างมีอีกเยอะแยะเลยเศษส่วนแท้คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ อ้าวข้อถัดไป เศษเกินคือเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนหรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอย่างเช่นเศษสองส่วนห้าเศษห้าส่วนห้าเศษเจ็ดส่วนเจ็ดก็คือตัวเศษเท่ากับตัวส่วนหรือ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบเศษสามสิบสี่ส่วนยี่สิบนะคะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนหรือเท่ากันนะคะนี่คือเศษเกินต่อไปจำนวนคละจำนวนคละจะประกอบด้วยจำนวนนับตัวข้างหน้าคือจำนวนนับจำนวนนับก็คือหนึ่งขึ้นไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆเลยนะคะศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะคะเอาแล้วก็เศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนี่คือจำนวนคละนะคะประกอบด้วยตัวนี้นะคะก็คืออย่างเช่นตัวที่หนึ่งอ่านว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสอง สองเศษสามส่วนเก้า หกเศษหนึ่งส่วนสี่ สิบเศษห้าส่วนเจ็ดนี่คือจำนวนคละอ่ะ วันนี้ครูให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างเศษส่วนแท้เศษเกินจำนวนคละมาอย่างละห้าข้อนะคะไม่เหมือนกับของครูและไม่เหมือนกับของเพื่อนนะคะ ให้นักเรียนทำเองง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ